มาค่ะอุ้ยซีเนเทียอุ้ยเขาระเบิดตัวเองเขาระเบิดตัวเอง skill มาแล้วพร้อม มาเก็บบ้าเอาเก็บไปแล้วมาเก็บเบลล่าต่ออุ้ยลด สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Jubchay Channel นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Jubchay Channel และ ROV นะคะ พูดไปเรื่อยนะ อ่ะ ก็วันนี้ เรา เผอิญไปเจอแมตช์หนึ่งที่เราเล่นแล้วเรารู้สึกว่าแบบอยากจะขอบคุณคนที่เล่นด้วยกันในวันนั้นคือแบบ ใจมากที่ยังคงอยู่ด้วยกันนะคะก็เลยว่าจะหยิบแมตช์นั้นนะขึ้นมาพากเล่นจอยๆให้ดูกันเนาะ ก็สำหรับฮีโร่ที่เราจะนำไป ปล่อยแจ๊ะปล่อยจอยกันในวันนี้นั่นก็คือ Zata ค่ะ
And the ocean. All mine.
สำหรับ Zata วันนี้ก็ ไม่รู้ว่า จะเป็นนกโผบินหรือเป็นนกในกรง จะบินบอหรือบินไม่ได้หรือยังไงไปดูดีกว่าค่ะเริ่มเลย
The wind, the sun, and the ocean. All mine.
เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่เดี๋ยวไปแล้วหรอไปอีกแล้วหรอโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะตอนนี้พุ่งไปที่เลนก่อนนะคะจังหวะนี้ก็คือ แมตช์เนี้ย ฉันพูดเลยว่ามันฉ่ำมากเพราะตายฉ่ำมาก เล่น Zata บินทีก็คือแบบฉันไม่เอาจริงๆอันนี้พูดตรงๆนะฉันไม่เคยบินห้า ไม่เคยบินห้า บินมากสุดคือสี่จริงๆไม่เคยบินห้าปล่อยจอยมาก อ่ะตอนนี้ก็คือ carry สองคนต้องแยกกันนะคะ เอลซูอยู่ล่างอันนี้อยู่บนอาวตายแล้ว เคนอยู่กับซินเนสเทีย เอาอยู่บอหญิง อุ้ยมันหนีอ่ะ ช่วยด้วยค่ะ โอ้ยโอ้ยฟิกออกมาก่อน โอมาโอใจอ่ะไปหนึ่งโอมาไปแล้วฉันก็จะไปอีกแวนซินเนสเทียช่วยด้วย ไปก่อนกูเลยค่ะ โอ้ยแต่ได้ double kill อีเคนมันรอดนะ แมตช์เนี่ย
An ally has been defeated.
ไฟเมื่อกี้คือแบบนางรอด แต่ไม่เป็นไร เอ้าเขาเรียน skill 2แล้วเหรอมันมีความหวังแล้วว่าเขาจะกลับมาจริงๆ
An ally has been defeated.
มีความหวังว่าเขาจะกลับมา ดูบูไปก่อนเอ้าตัวตลก โอ้ยโอ้ย เนี่ย คือเอาจริงๆนะ ไม่รู้ฉันคิดไปเองหรือเปล่าว่าเวลาเจอ มากังก้าฝั่งนู้นคือ stack เด้งไวมากแล้วฝั่งกูก็คือแบบ ไปจอยไปจอยอะเตง เออมันมีความรู้สึกอย่างเงี้ย
Wind is at my
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ่ะ ยังไงบูก็ยังอยู่ เออเอาย้อนเข้าป่าไปเลยไม่เป็นไร
รวมตัว ได้เลย
ใช้ป่าไป แบ่งกันเติบโตนะคะเพราะฉันก็ต้องใช้ค่ะ
รวมตัว ได้เลย
<laughs> ณ จุดนี้ฉันก็ต้องใช้ โอ๊ย
I will finish
อ่ะแต่เจ้าที่เขามาแล้ว
I start.
ปล่อยคืนของให้เขาดีกว่า กลับไปเล่นตัวดี เอาเวทมาเวทโปงเวทป่าต้นเกมว่ะ ต้นเกม <laughs> ต้นเกมว่าสั้น
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
อุ้ย
Cannot keep me down.
ลอดลอดฉันพูดเลยว่าวางลอดแต่บินเลิศไม่รู้ บินเลิศไม่เลิศไม่รู้ อ่ะ หนีก่อนตัวตลก เอายังไงจังหวะนี้ไม่อยู่ค่ะบินขึ้นไปเลย ฉันจะไม่ยอมตกเป็นเหยื่อของนางเด็ดขาดฉันพูดเลย คือเอาจริงๆอ่ะ เคนอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันน่ากลัวนะแต่ล่าสุดหลังจากที่มันโดนปรับอ่ะเอาเดี๋ยวก่อนโดนปรับ ไปละบอ ไปจริงค่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปจริงแซวอ่ะปล่อยเขาไป เอาเรื่องก่อนคือเคนหลังจากที่
An enemy has been defeated.
เราเห็นว่า มันโดนปรับอ่ะ เรารู้สึกว่า เล่นลำบาก <laughs> มันเล่นลำบากมาก
An ally has been defeated.
ด้วยความที่แบบ หายตัวจาก3วิเป็น6วิคือมันทำให้คนเล่นเคนอ่ะอย่างเช่นฉันก็เพิ่งมีเคนฉันก็ไม่เคยเล่นมาก่อนฉันเพิ่งไปซื้อมาฉันรู้สึกว่าแบบ
ได้เลย ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
ตอน3 วิคือมันฉ่ำ ฉันสามารถไปไหนก็ได้แบบเชิดเวอร์บอกแคร์บอกสนแต่ใจแต่บอกแคร์ก็นั่นแหละแต่พอมันเป็น6วิพอไปเล่นอ่ะฉันรู้สึกว่า
ได้เลย
ฉันท้อใจเพราะฉันไม่หายตัวสักที แต่นั่นแหละมันก็เป็นการปรับสมดุลให้แบบฮีโร่ตัวอื่นเขาสามารถสู้กับมันได้ไม่งั้นมันก็หายตัวไปเรื่อยๆแหละเนาะอ่ะไม่เป็นไรกลับมา อ่ะตอนนี้ ข้างล่างน่าเป็นห่วงนะคะ
Cannot keep me down.
อ้าวอีเคนอยู่ตรงนู้นอีกแล้ว
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
แวนเฮลซิง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอลซู คุง เอลซูคุง ลุงไม่อยู่อ๋อลุงอยู่นี่ค่ะ
The wind cometh!
โอ้ย <laughs> Feel the sun เวอร์อ่ะลุง ไม่เล่นนะคะสแต็ก skill ยังไม่พร้อม
เลนกลาง
กันกลางให้หน่อยเตง ไม่เป็นไรหรอกบอกไปกันเฮ้ยซินเนสเทียเขาทำให้นะน่ารักมาก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ่ะลุงยังไงคะอ่ะเข้าเลยเหรออ่ะหมักเก็บบ้าเริ่มเลยหมักเก็บบ้าอุ้ยเลิศ
Defeated an enemy.
เอาแค่ตัวเดียวอุ้ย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 เห็นระวังถอยมาก่อน
ได้เลย
ถึง กระโดดหลบแบบแพ็คคู่ กระโดดหลบแบบแพ็คคู่เพราะแบบเอาจริงๆอย่างที่บอกมันก็ กระพงกระพริบอะไร มากระพงกระพริบอะไรหญิง อุ้ยข้างบนน่าสงสาร อีดอกยอนโดนลุม
I will
อ่ะแวนเอาอีกแล้ว
ถอย
ทีเนสเทียระวัง ไปแล้ว6วิ6วิอ่ะ1 2 ไม่พร้อมไม่พร้อม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่พร้อมโอ้ยโอ้ยแวนโอ้ย มาเลยอุ้ยแต่เครื่องตกอะอีดอกเอลซู สู้สุดใจไปวัน อ่ะ comeback แล้วโอ้โห
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
บนแหกแบบแหกไม่ไหวเวอร์ จังหวะนี้มะกังกาโดนแน่อุ้ยมักเก็บป่ามาเก็บเบลลาอุ้ยเลิศ
ได้เลย
Enemy.
บังอาจหรือถอนป้อมบ้านฉัน
ได้เลย
ไม่ได้อุ้ยแต่คีบเข้านะ
ถอย ได้เลย
ซินเซียฟาร์มไปก่อนเลยจ้ะหญิง ฉันรู้เธอต้องใช้เงินเพราะฉันก็ต้องใช้เหมือนกัน
Those who are
เอามานี่
Your tower has been destroyed.
ได้ปะวะไม่รู้เอาอีกแล้ว
Will be abandoned.
ถอย
อี ลูกพี่ลูกน้องคู่นี้มันตีกันเรื่อยเลยนะอีซีเนเซียกับอีเนี่ย อ่ะอันนี้พูดเฉยๆนะเพราะว่าตามเนื้อเรื่องที่เคยเห็นมาว่าเคนกับซีเนสเทียเป็น ลูกพี่ลูกน้องกันเขาใช้คำว่า cousin นะคะก็คือลูกพี่ลูกน้องเนาะ อ่ะ มาเล่นต่อหมดเวลาสาระเนาะ อยู่ดีก็กระโดดกระโดดกระเด้งไปเอาอะไรมาพูดไปเรื่อยๆอ่ะตอนนี้ก็กังกามังกา ตอนนี้เอลซูคุงเขาไม่อยู่กับเราแล้วนะ มายังไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยลุงมาติวหน้าบ้านฉันนะบินขึ้นไปเลยค่ะ อุ้ยมันเพิ่มเลือดแต่ตอนนี้ไม่ไหวมาอีกแล้ว โอ้โห ปาดไปเลย อ่ะ หน้าป้อม มาอีกแล้วอีกสองตัวนี่ ไถ่เล่นบนไปซะไม่เหลืออะไรเลยนะ
An ally has been defeated.
อ่ะ น้อง แวนการ์ดคือแบบโอ้โห
ป้อมเลนกลางของเรา
อ่ะงั้นก็จะมาเก็บบ้าโชว์ทั้งหนึ่งมาเก็บบ้ามาเก็บเบลล่ามาเก็บเบลล่ายังไง อู้
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เลิศ ไม่เป็นไรซิเนสเทียไม่เป็นไร
Defeated.
หนึ่งแรกสองก็คือไหวอยู่ เอ๊ะ อ๋อยอนมาตายไปก่อนหน้านี้แล้วคิดไปเอง <laughs> เห็นอะไรก็คิดพูดเพ้อเจ้อไปหมด เนี่ย จังหวะนี้ฉันบินหนีค่ะไม่สนใจเอายังไงเอลซูเลิศ ปรบมือให้นาง
Has been defeated.
ดีมาก
ช่ำ เธอช่วยฉัน เธอทำให้ฉันรู้สึกดีใจมากที่เธอยังช่วยฉัน มาแล้วตอนนี้ซิเนสเทียกำลังตี Dark Slayer อยู่นะแล้วมียอนกำลังตามไปด้วย อ่ะฉันก็ต้องไปช่วยเขาซะหน่อย วางไปเลย เลิศ ซิเนสเทียวางนะคะทุกคน ฉันเห็นมันมาอีกแล้วจะเอาให้ได้ ทุกคนระวังตัวนะคะ กระพงกระพริบอะไรแต่ติฉันพร้อมนะ อุ้ยเอลสู้เอลสู้คุงเอลสู้คุง เอาไม่ใช่เอลสู้เหรอย้อน <laughs> ดูยังดูผิดตัวเลย
Your team has destroyed a tower.
โรกยังไงเอลสู้คุงเขาสู้กับตัวตลกอยู่นะ ฉันก็บอสนใจจ้าบินไปเลย
Your team
ตัวตลกตายบอสตาย โอ้ย โดนแวนเขาแบบชัดดาว อ่ะ กลับมาลงสนามอุ้ยดูเหมือนเขาขุกตัวกันอยู่แถวมังกรนะแต่คีบเข้าบ้านค่ะ ตัดเลือดมาแล้ว แต่ชิ้นต่อไปฉันไม่ไหวจริงๆแล้ว จำเป็นจะต้องสู้กับมัน <laughs> ฉันจำเป็นจะต้องสู้ด้วยวิธีนี้แล้วบินไปเลย ยังไงอุ้ยเกือบขีดเอลสู้คุงอุ้ยกูได้วะเอลสู้คุงเก็บแต่กูได้คืออะไรวะ เลิศ
Ally has been defeated.
เลิศ
Your team has destroyed
ได้อยู่ได้อยู่เอลสู้คุงทำได้อยู่เอลสู้คุง
ถอย
อุ้ยแต่คีบเข้าอ่ะอุ้ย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 อยากสู้นะแต่ อะไรอ่ะขอบพระคุณเมทที่ยังแบกให้เกมต่อไปได้ ทุกคน มันเล่นแล้วอะเข้าใจปะ เราเล่นเกมเราก็อยากชนะเพราะฉะนั้น อย่าออกเกมกันเถอะนะคะ ยังไงมาเก็บป้าขิดไปแล้ว
You have been defeated.
เอลซูคุงอีกเอล
Ultimate.
เอลซูคุงทำดีมาก ขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังอยู่กับอีฉัน ที่ยังกำจอโทรศัพท์เล่นอยู่ น้ำตาจะไหล จริงๆคือแบบมันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือที่เราเคยเจอกันอาจทุกคนอาจจะแบบมีประสบการณ์ร่วมกันว่า ออกหนึ่ง เสร็จปุ๊บ ออกอีกหนึ่งและเหลือกันไม่กี่คนเหลือกัน3คนมันโฮไม่ได้แต่คือในเมื่อแบบมันออกไปแล้วคนหนึ่งก็จริงอะแต่เรายังเล่นได้อยู่เราก็เล่นเถอะนะคะ ช่วยกันเล่นชนะแพ้ยังไงปล่อยเอาจอยนะ อ่ะขอไปเคลียร์คลิปก่อน ยังไงวะอุ้ยมันตีอยู่มันตีอยู่มันตีอยู่จังหวะนี้ บินบินยังไงโดนอุ้ยรู้ไม่น่ารู้ไม่น่าไหว รู้กันเลยล่ะโลกไม่น่าไหววะไม่ไหวแต่ซินเนสเทียได้ dark โอเคดีเก็บโลกไปได้ด้วย ปล่อย vanguard อีลุงติ้วอยู่ข้างล่าง ไม่เป็นไรของซับฉันจะมาแล้วมาแล้วค่ะไม่ต้องกลัวต่อจากนี้เราจะปล่อยจอยกับเคนได้เลย
Enemy has been defeated.
เราสามารถปล่อยมาเก็บป้ากับเคนได้เลยนะคะเอา แลกเลือดแลกเลือดเลือด ชีแสดงว่าชีเกิดแล้วมือควรจะเกิดไหมเวล15แล้วอะ เสียงในใจกับเสียงในหัวมันตีกันนะคะ อ่ะ ได้ของซับมาแล้วเพื่อนรวมตัวกันอยู่2คน <laughs> ที่มังกรนะคะ จังหวะนี้เดี๋ยวต้องขอเดินไปดูก่อนนะคะไปเปิดตาเปิดใจเปิดอะไรไปก่อน เปิดเสร็จก็เดินไปช่วยเขาต่อเลย ตีกันลดตีกันไปก่อน ได้แล้ว ยอนโอเคนะยอน ก็ยังอยู่ <laughs> ยอนพูดไม่ออกเลยอะ พูดไม่ออกเลย ลิ้นพันไปหมดแล้ว ซิเนสเทีย โอ้โห3 รุม 1ปอ3 รุม 1บอ มาค่ะอยู่ใกล้ๆหล่อนจะอยู่ใกล้ๆฉัน ฉันก็จะมองเห็นหล่อนอยู่ดีแล้วฉันก็รู้ว่าหล่อนจะแอบตามฉันมาโอ้โหไม่ใช่ตัวเดียวแหละอันนี้น่ากลัว กูก็บินเลย ตกเครื่องไปหนึ่งช่วยด้วย ไปไม่รอดแล้ว อ่ะเกิดอีกแล้วนะคะ
เคลียร์ creep เลน Dark ที
โอเคเคลียร์ creep ก่อน ยังไงวะ โอกาส dark สูงแน่เลยอะ แต่ creep ก็มา โอเคยังไม่มีคนอยู่ dark นะ
ได้เลย
ไปเก็บ creep ก่อน แต่เมื่อกี้เห็นแวนลับๆล่อๆอยู่แถว dark ตีปะวะตีอยู่ตีอยู่จ้าตีอยู่ทุกคนคะมันตีอยู่ค่ะมาเลยค่ะซิเนสเทียฉันก็บินโอ๊ยบินเข้าไปเลย เลิศหนึ่งเปิดตาอีกอย่ามานั่งหาอะไรไม่ต้องมาหายตรงหายตัว เผยตัวตนออกมาเดี๋ยวนี้ เลิศเลิศ เลิศได้ dark มาอีกแล้วดีทุกคนทำดีมากค่ะทุกคนเก่งมากณจุดนี้ เลิศ มาเอลสุค่ะเอลสุ คุงเอลสู้คุง
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
จะเรียกอะไรกันแน่วะ ยังไงยังไงเอลสู้คุงเขาเปิดตาให้ บินทิปไปก่อน บินขู่ไง บินขู่ปล่อยกลางไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะปล่อยไหนก็ปล่อยจังหวะนี้ ปล่อยไหนก็ปล่อย เอลซูคุงเอลซูคุงเขาไปเก็บบูนะ
ถอย
ฉันก็ยังยื
ได้เลย
นกดดัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะผิด อ่ะอุ้ยได้แล้วหมักเก็บป้ามาเก็บเป็นล่าเลย Double kill เลิศ อ่ะเหลือ2ตัว มาค่ะอุ้ยซีเนเทียอุ้ยเขาระเบิดตัวเองเขาระเบิดตัวเอง skill มาแล้วพร้อม มาเก็บบ้าเอาเก็บไปแล้วมาเก็บเบลล่าต่ออุ้ย ลด ลด ลดทุกคนรวมตัวค่ะ ฮะ เดี๋ยว มีคนกดเดินเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจบแล้วค่ะเชิญมาเก็บเบลล่า victory อีดอก คือแบบ มันเป็นเอาจริงๆมันเป็นแมตช์ที่ คนที่เหลือพยายามโฮกันให้รอด โฮกันไว้ให้รอด ซึ่งกูขอบคุณแกงนี้มากเลยอะที่คนในที่เจอกันตรงเนี้ยกูขอบคุณมากที่แบบ โฮกันได้ขนาดนี้ มันเลิศ แรงใจอะเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Zata มาเก็บบาร์มาเก็บเบลล่าต่อนะคะก็จบไปแล้ว <laughs> ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Jubchay Channel ด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้นะมีคลิปใหม่มาเรื่อยๆแหละจะได้ไม่พลาดกัน ต่อจากนี้ก็ ยังจะมีอีก2ช่องทางในการติดต่อในการเฝ้าดู ความเพ้อเจ้อของดิฉันนั่นก็คือ Facebook แล้วก็ TikTok นะคะไปตามกันได้โอเควันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแหละบ๊ายบายไปเก็บเบลล่ามาเก็บเบลล่าต่อก่อนบาย